พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับว่าถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาไกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่ละพี่น้องเฮานะครับเกือบเข้าจังหวัดสุดท้ายนะครับติดริมโขงพี่น้องเฮา เพิ่นสิเปิดจักโตนะครับ รายละเอียดแต่ละโตสิเป็นจังไดราคาสิเป็นจังได มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวพ่อ
พ่อแหละ
ที่พ่อใหญ่แหล่เนาะ บ้านหยังพ่อเฮาอยู่ เอาหม่องที่หน้าเฮาอยู่หม่องคอกควายเฮาอยู่นี่
บ้านนาแต้
บ้านนาแต่เนาะเป็นบ้านตำบลที่พ่อเนาะ
ตำบลนาแต้
ครับ
อำเภอคำตะกร้า
คำตะกร้าพี่น้องเฮา
สกลนครเฮา
นะครับจังหวัดสกลนครนะครับเป็นอำเภอสุดท้ายที่พ่อเนาะ
ครับ
ก่อนที่เขาบึงกาฬเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
ต่อเขตกับบึงกาฬ
ต่อเขตกับบึงกาฬพี่น้องเฮานะครับอำเภอคำตะกร้าพี่น้องเฮาอยู่ตำบลนาแต่นะครับบ้านนาแต่เป็นบ้านตำบลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปง่ายมาสะดวกพี่น้องเฮานะครับไปง่ายมาสะดวกเลยนะครับ
ติดทางดำ
ออกจาก คำตะกร้ามาออกจากตัวคำตะกร้ามาก็มาตำบลนาแต่เลยเนาะ
ประมาณออกจากอำเภอคำตะกร้ามาประมาณ7 โล
ครับจับGPS มาองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้พี่น้องเฮานะครับแล้วก็สิเข้ามาทงไฮทงหน้าหาถพอก็จัง โทรหาเรานะครับ เบอร์โทรได้พอ เบอร์หยังหือ
096
096
371
371
4039
4039นะครับยี่พอมีไลน์บ่ก็หือ
มีครับ
เป็นเบอร์นี้เลยบ่
เบอร์ไลน์
เป็นเบอร์นี้บ่
แม่นครับ
เป็นเบอร์นี้เนาะ
เบอร์เดียวกัน
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับยี่พ่อใหญ่แหล่พี่น้องเฮาบอกง่ายๆตามภาษาไทยบ้านนะครับผู้เฒ่านอนหน้านะครับนี่คือมอง สำนักพักพิงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย หมองนอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็นี่คอควายพี่น้องเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงควายนอนหน้านะพี่น้องเฮา นอนหน้าเลี้ยงควายอยู่ตั้งแต่สมัย เก่านะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้เฮาพอเฮ็ดหน้านี่ได้ใส่รถเกี่ยวบ่อีว่าได้ใส่รถเกี่ยว
เกี่ยวเอาเองสองเท่า
เอามือเกี่ยวนี่ติ
แม่นแล้ว
โอ้พี่น้องเฮามื้อนี้นะครับเบิ่ง พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่ละกองเขาเพิ่นนะครับกำลังขึ้นล้อมนะครับ กู้เขาอยู่กับมีเนาะพอเนาะ
เออกำลังกู้เขา
ตอนนี้เขาว่าท่านกู้กับมีเนาะ
เออลูกหลานเคยมากู้เขาให้
มากู้มามัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อภาษาไทยเอิ่นมัดนะครับเอิ่นมัดเขาพี่น้องเฮานะครับแต่อีสานบ้านเฮาเอิ่นกู้เขาเนาะพอเนาะ
เออมัด เออ
เอามื้อนี้พอเปิดตัว
สามตัวสามรายการครับ
ซ้ำยกคอกกันเนาะ
ครับซ้ำยกคอก
ซ้ำยกคอกถ้าเจียมีผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อพี่น้องเฮา แล้วก็ แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงพี่น้องครับอยากได้โคมใดก็คือเราเปิดมาทุกตัวแล้วพี่น้องเฮาแต่ว่า ก็บ่แม่นว่าให้ยกไปนะครับก็คือถ้ายกก็ดีแต่ว่าถ้าบ่ยกก็อยากได้คู่ใดโคมใดก็มาเรียกเอาเนาะพอเนาะ
ครับครับ
มีแม่พันธุ์สองโคมติเหรอ
เออมีที่สองโคม
สองโคมกับตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ไป
เป็นแล้วครับ
ผสมน้ำบานเฮานี่เนาะ
ได้
ได้แล้วเนาะ
แล้ว
นะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สมแล้วสอง สามแม่สี่แม่แล้ว
สามแม่สี่แม่แล้ว บ้าวหน่อยพี่น้องเฮาแต่ว่าสูง150กว่าพี่น้องเฮาอยู่นี่นะครับเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องครับบ่ควายอยู่นี่บ่ได้กินหัวอาหารพี่น้องเฮา
บ่มี
บอกเลยนะครับ อันนี้คือใหญ่โดยพันธุกรรมแล้วก็ใหญ่โดยธรรมชาติพี่น้องเฮาใหญ่โดยเฟี้ยงโดยหญ้าโดยแท้พี่น้องเฮา นะครับบ่ฮู้จักหัวอาหารนะครับอยู่นี่มาพอบัดนี้เอาตัวแรกแหกมันเป็นไดให้แบ่งพี่แบ่งน้องไปยังไดตัวนี้รายละเอียดเพิ่นมากันน่ะ
ตัวนี้
อีพอจุงให้พุ่นอีกจุงให้พุ่น มองเดินๆพุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ เอารายละเอียดมาบัดนี้
ตัวนี้ ลูกสาวดาวเหนือ
ลูกเป็นลูกสาวของดาวเหนือเนาะ
ครับ
เอกสาร
เอกสารมี
มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของดาวเหนือโอ้หัวกับปากไหม <laughs> เพิ่นจิน้ำหมอหนึ่งได้บ่ล่ะพ่อ โอ้เพิ่นจิน้ำในคุได้บ่นี่ โอ้หัวใหญ่กว่าหมอหนึ่งนี่เนาะ
ส่วนสูงเพิ่น138
138พี่น้องเฮากับเบิ่งควายสูงมากนะครับ
บวกลบ
ครับแต่ว่ามาเบิ่งการใจหลวงเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นโคมนี่พอเนาะ
ครับเป็นโคมเป็นโคมแล้วย่ายอัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมนำท้ายก็ได้บ่เป็นหยังตัวลูกมันไปซะที่ตัวมัน เอาตัวแม่นี่ก่อนนี่สูง138บวกลบ
ครับ
ได้เฉียวคู่หรอพอนี่
สองครับ
ได้เฉียวสองคู่เนาะ
สองคู่
เฉียวสองคู่นะครับไล่ลูกมาแล้วตัวหนึ่งยางน้ำก้นพี่น้องเฮา
ฟันสองคู่
ตัวที่ท้องตัวที่สองนี่ท้องเนาะพอเนาะ
ครับ
จักเดือนหรอพอ
ผสมเมษา
ผสมเมษา
7 เดือนบ่
เอาง่ายๆเลยคือผสมเดือนเมษาเนาะพอเนาะ
สามสาม 30 เมษา
30 เมษาเป็นมือผสมนะครับผสมพอได้บ่นี่พอ
พอกับบักท่องอยู่นี่ละโตที่เปิดต่อไป
อ๋อเป็นพอพันธุ์ประจำคอกเขาเนาะ
ครับ
นะครับแล้วจังเบิ้งพี่น้องเฮาแต่ว่าเบิ้งตัวนี้ซะก่อนนะครับท้อง7 เดือนแล้ว
ครับ
เป็นควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับดอกเขาบักย่างใหญ่เงาเขาใหญ่นะครับเล็บควายอยู่นี่พี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงพี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ้ง เล็บควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือควายมาพัฒนามาแล้วนะครับในขันหนึ่งพี่น้องเฮาพุ่นเล็บดีดีเป็นควายกระดูกใหญ่เป็นควายหนังหลายพี่น้องเฮาแต่ว่าหนึ่งเทิงให้น้ำนมลูกเนาะพอเนาะ
ครับ
เทิงเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ควมนี้พอเปิดจักบาทจังไปเบิ่งลูกเอาราคามาก่อน
เปิด55ครับ
55,000เนาะพอเนาะ
ครับ
พันธุกรรมสองสันเด้อพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
ครับ
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา
มอง
เป็นควายกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับ
มองห้องมองห้อง
เพียงแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติอีหลีพี่น้องเฮาอันนี้คือบ่ทันเคยได้ออกสู่สายตาประชาชีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เทื่อแรกนะครับเทื่อแรกช่องแรกเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ แล้วก็บ่ค่อยมีผู้มาถ่ายนะครับ แถวนี้ เบิ่งเอาเลยนะครับ อู้ยวงเขาไหม ลูกสาวดาวเหนือเอกสารมี
มีครับ
นะครับ สูง138เนาะพอเนาะ
ครับ38บวกลบ
38บวกลบเส้นหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาจากเส้นหนึ่ง37บ่ขาดที่พอเนาะ
ครับบ่ขาด 37
นี่ 37บ่ขาดพี่น้องเฮาเบิ่งต้นตัวลำชิงสีดอกเหล้างามนะครับ50,000
55,000ครับ
55,000เป็นหางเป็นหยังมันดีโพดนะครับ
ต่อรองได้
แข้งขาดีโพดต่อรองได้ห้องก็ซื้อ
ห้องซื่อๆมาเบิ่งตัวก่อนมาเบิ่งตัวจริงมาคุยกัน
ให้มาเบิ่งตัวซะก่อน จังมาคุยกันพี่น้องเฮา เว้าเลี้ยงปากเลี้ยงหน้าเขาเว้าเลี้ยงโอ้โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาบ่แม่นควายเขาหน่อยเด้ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะแม่ พุ่นน่ะเงาเขาพุ่นน่ะ เขาบอกง่ายพี่น้องเฮาปากก็ใหญ่นะครับหัวก็ใหญ่ตาก็ใหญ่ เบิ่งเอาพุ่นน่ะเล็บดีโพดเนาะ
ครับ
55,000 ผูกไว้วันนี้พ่อเบิ่งลูกมันมาเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเรียนอยู่กับพี่น้องเฮา
ใช่ละ ไปแล้วบ่ เอามาหนีไหม บ้า
ไปไหมลูกไปไหมไปหาแม่ไหมไปไป
มาไปเถอะยกก็ไม่ยก
ไปไป ไปไหมไปไหม
กำลังหามันเรื่องกับตัวนั้นก็ได้การเลยแล้วมายกมาไหม
ไปไปไปเบิ่งพี่น้องเฮาตัวนี้ลูกไผก็พอเนี่ย
บ่ฮู้จักพอ
เอาสิเลยพอเอาสิเลยเอาสิเลยว่าไปยังเอาสิเลยนี่คือลูกแมวหันเนาะ ตัวนี้เป็นบ่หูจักพอเนาะพอเนาะ เพิ่นเกิดเดือนไหนพอเนี่ย
กุมภากุมภา
ปลายเดือนกุมภาติ
ปลายเดือนกุมภา
นี่พี่น้องเฮานะครับ
โอ้ยสิชื่อได้แน่บ่ได้เนี่ย <laughs> ปลายเดือนกุมภา
นะครับ
เจ้าถามกันจ้อๆบ่เคยออกคลิปนี่ละ <laughs>
<laughs> อันนี้คืออันผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเราบ่ตัวพี่น้องเฮาเราบอกตรงๆเลยก็คือว่าบ่ฮู้จักว่าพอใดเนาะ
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักว่าพอใดพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นเป็นลูกสาวดาวเหนือพี่น้องครับตัวนี้บ่ฮู้จักนะครับแต่ว่าทางต้นตัวลำชิงพี่น้องมึงเอา
เพิ่นนั่นติดท้องแม่มา เลยบ่ฮู้จัก
เบิ่งพี่น้องเฮาแข้งขาบักย่างใหญ่นะครับท้ายนี่ บู๊ย ท้ายไหมย่างอีพอย่างเอาก้อนมันเบิ่ง ย่างเอาก้อนไปเลย <laughs> มันไปนำบ่
มายกมา
ไปไปไปเอาควักบักยกไปซื้อมาตินี่
มาพี่
ซื้อบักยกตินี่ซื้อเพิ่นน่ะ
ไป ซื้อยก ไปพุ่นลูกไปเลยหาแม่เจ้าไป บ่อยากไปอยากไปหาแต่แก้วอ้ายไปหาแต่ประกันท้อง
<laughs> ขาใหญ่เลยพี่น้องเด้อนะครับ สูง125ได้ไปพอ
สิประมาณนี่วะ
ประมาณนี้เนาะ เกิดเดือนกุมภาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่นี่ผสมเมษาเนาะ แม่นี่
26 กุมภาชื่อได้แล้ว
ฮะ
26 กุมภา
26 กุมภามือคลอดเพิ่นน่ะ
แมน
เอา
ได้กินต้มน่อง
โอ้โทษ เนี่ยพี่น้องเฮาเอา เป็นไดพี่น้องครับเบิ่งการจ่ายลูกขนาดบ่ฮู้จักพอเด้พี่น้องเฮานี่ ถ้าแม่นผสมตัวดีๆเนาะพอเนาะ
ครับ
ได้การอยู่อันนี้ซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ50,000เท่าไหร่ก็พอ
55,000ครับ
55,000เนาะ
แต่มันส่งลูกโอ้ได้มุมก็ได้การส่งลูกก็งามอยู่
แม่กระท้องได้ แม่กระท้องได้ 7-8 เดือนแล้วนะครับตัวนี้กัน พุ่นไหมหน้าเขาพุ่นไหมพุ่นไหมต้นตัวลำชิงไหม ป้าดตัวแต่เขาเปิด20,000กว่ากับทำนี่แล้วนี่ไหมพวกนี้ ฮอดแต่เนื้อตัวบ่ดีปานนี้ซ้ำ ตัวนี้อ้วนพร้อมกระดูกบักไงนะครับหัวบักย่างไงเลยพุ่นน่ะ
หู
ห่างบ่จักพอเนาะพอเนาะ
บ่หูจักพอ
หูซ้ำตัวแล้วนะพุ่นน่ะดากมุ่นมึงคึงอู้
ติ ดแม่นมา
เอา พี่น้องเฮาเดี๋ยวผมตีให้แยกบ่พอ
มาคุยกัน
มาคุย
<laughs> มาคุยกันแยกก็ได้
กันตามที่ผมเคยถ่ายคลิปเปิดเนาะพี่น้องเนาะจังตัวนี้นะเขาก็สิห้อง20,000กว่านะครับ แต่ว่าตัวแม่น่ะก็สิ40,000กว่าอันนี้เราเปิดหาทั้งแม่ลูก3หัวใจนี่50,000เท่าไหร่พอ
55,000ครับ
55,000เอาพี่น้อง
สามหัวใจ
พิจารณาเบิ่งเอาแล้วควายบ่ได้ปรุงได้แต่งนะครับมาตัวนี้บัดนี้ ลูกมันนี่ผมสิจองแล้วนี่
<laughs>
เป็นควายเผือกเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นควายเผือกพี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวสิเอาลูกไปเฮ็ดหวานเฮ็ดยานี่ อุ้ยเพิ่นว่าผู้ใดเลี้ยงควายบ่มีควายดอนในคอก นะครับเลี้ยงควายดอนให้มันคุมโรคคุมภัยเพิ่นว่าแม่นบ่พอ
ครับ
โอ้แม่เพิ่นบ่มีกะแม่แต่น้อยเดียวเลยพี่น้องเฮาจุดเดียวก็บ่มีมีแต่อยู่จมูกเนาะพอเนาะ
ครับมีแต่เยื่อจมูก
มีแต่อยู่จมูกพี่น้องครับ แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดพอ
โอ้ยผู้จันที่ซื้อมาน้ำเพิ่นกะเพิ่นก็ว่าอันสายแก้วฟ้าละ
ควายตัวนี้พอเลี้ยงแต่เหิงนี่
ไว้แต่มันได้13 เดือน
เลี้ยงมาจนได้ลูกตัวนึงแล้ว
ครับ
มีพี่น้องเฮา เลี้ยงแต่น้อยนะครับตัวนี้เอาง่ายๆเลยคือเลี้ยงแต่ออกนมพี่น้องเฮานะครับเพิ่นว่าเป็นสายแก้วฟ้าเนาะ
เพิ่นวางซั่นละ
แต่ว่าดอกเขานี่ป๊าดโถ
เพราะว่าหลักฐานเพิ่นบ่มี
โอ้ตัวนี้บ่มีเอกสารมาเนาะ
เอกสาร
เบิ่งเอาพูดน่ะวงเขาเพิ่นนะครับ
เพิ่นพ่อว่า
หน้าเขาบักใหญ่กระดานใหญ่นะครับ ลูกแรกตัวนี้เนาะพ่อว่า
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเขียวจักคู่นี่สองบ่หรือสาม
อันคู่เดียวคู่เดียวอีนี่
คู่เดียวติตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนพี่เบิ่ง
พี่เบิ่งพี่เบิ่ง คู่สองหลุด
โอ้คู่สองตัวหลุด
หัวตะหลุด วางแล้ว
เอาพี่น้องเฮานี่นะครับไอ้ว่าอายุเป็นน้องกับแม่ดำจังน้อยเนาะ
น้องแม่ดำปีหนึ่ง
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาเนี่ยแต่ว่าได้ยาวนะครับได้ยาวหางพัวดีแข้งขาเรียบๆดีสูงร้อยเท่าไรพอเนี่ย
ทอกันกับแม่นั่น
แถวทอกันเนาะ
หัวมันอยากเลยอีนั่นน่ะเส้นหนึ่งบ่
เฮาว่าเราห่างกันเลยแหละเนาะเส้นหนึ่ง
เลยเส้นหนึ่ง
ตัวนี้38 39อยู่ประกันได้38นี่
338 39 138
นี่นะครับพี่น้องเฮา 38บ่ขาดเนาะ
บ่ขาด
บ่ขาดบ่ขาดพี่น้องครับตัวนี้แล้วเป็นควายเฉียวเขาจะได้คู่เดียวนะครับคู่สองผึ่งล้นพี่น้องเฮาเนี่ย บานนี้ลูกเพิ่นบานนี้ ลูกไผบานนี้
ลูกสาวเพชรลำโขงครับ
เอามาเบิ่งแม่ครับสะก่อนหูจักแล้วบานนี้บานนี้แม่นี่เป็นสัตว์มือนี้
ครับ
แม่นบ่พอ
แม่นแล้วเบิ่งอันบักกันท้องกำลังอัน
เดี๋
เลียนมันอยู่นี่
ยวสิปล่อยบักท่องมาโชว์แม่นบ่ล่ะ จะฝ่าวาเนาะจะฝ่าเฮ็ดเนาะ
เออ
คันปล่อยมาโชว์นี่พอต้องดึงมันไว้เด้ ถ้าเจียพี่น้องเพิ่นอยากใส่ตัวอื่นนะครับ
เออเที่ยเขาเจ้าบ่มัก
ถ้าเจียเพิ่นอยากมักตัวอื่นเพิ่นอยากใส่ตัวอื่นถ้าเจียเพิ่นฮักเพิ่นหอมกล้วยแม่คมนี่เนาะ บานนี้พอ เอาเดี๋ยวผมทวนให้เนาะตัวนี้เพิ่นว่าเป็นสายของเกี่ยวฟ้าเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นสายของเกี่ยวฟ้าแล้วบัดนี้ลูกตัวที่ยังน้ำก้นนั่นคือลูกสาวของไผก่อน
สาวเพชรลำโขง
อันนี้คือผสมเองอยู่กับคอก
อยู่กับคอกมีเอกสาร
อันนี้คือผสมเองอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นนี่เพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นสาวน้อยนะครับแล้วก็ลูกเพชรลำโขงนี่เพิ่นผสมเอาอยู่คอกเลยพี่น้องเฮาเพราะอันนี้พอใส่บริการหมอใดอยู่รอบ้านเฮา
หมอเบียร์
หมอเบียร์เนาะ
หมอเบียร์อยู่หน้าแต่เฮาที่ใส่บริการอยู่นี่
อ๋อหมอเบียร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นเป็นหมอผสมอยู่เลาะมื้อนี้พี่น้องเฮาเพิ่นมาดูแลคอกเพิ่นมาดูแลควายให้เฮาเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮานะครับก็เป็นยังบุญยังคุณพี่น้องเฮาออกมาลูกตัวแรกก็เป็นเผือกเป็นลูกเพชรลำโขงเผือกเด้อ พี่น้องครับลูกเพชรลำโขงเผือกนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่งราคาก่อนผมน่าสิจองนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้แม่นะครับอยากได้ <laughs> เอาราคามาก่อนพอคมนี่เอาราคามาก่อน
60ครับ
60,000
แม่นล่ะครับ
ราคาห้อง
ครับราคาห้อง
อันนี้ต้องย้ำขอย้ำพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นควาย เลี้ยงบ้านๆนะครับบ่ได้ปรุงได้แต่งนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาเนี่ย เขานี่เป็นเขาค่ำเนาะพอเนาะ
ครับ
ควายดอนเพิ่นว่าให้เลี้ยงเขาค่ำนะครับควายดำเพิ่นให้เลี้ยงเขาแก้วพี่น้องเฮาตัวนี้นี่ เป็นควายเขาค่ำนะครับเผือกฝายแล้วพอเนาะ
ครับเผือกฝ้ายเผือกฝ้าย
ครับมีเม็ดทั่วแต่อยู่จมูก 2-3 จุดเนาะ
มีอยู่ 2-3 จุดน้อยเดียว
น้อยเดียว 2-3 จุดหมู่นั้นนี่บ่มีจักจุดพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับอันอยู่ขาอยู่แข้งนี่ครับอันขี่มันเด้อพี่น้องเด้อ
ขี่มัน
มันนะครับเอาตรงๆเลยพี่น้องเฮา
บ่ได้ล้างบ่ได้หยัง
60,000
ธรรมชาติ
แม่ลูกนี่60,000
ครับ
แล้วในท้องถ้าสมมติว่าเพิ่นอยากได้พอใดพอทับให้เพิ่นบ่
ยังได้ครับ
ให้เพิ่นโทรมาบอกเอาเนาะว่าอยากได้พอใดเนาะ
บอกเอา
นะครับแต่ว่าก็ต้องถามหมอกันว่าหมอมีบ่เนาะ
ครับ
พอแถวเฮานี่ควายพัฒนาก็บ่ค่อยหลายเด้พอเนาะ
บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลาย
จังหมู่บ้านเฮานี่มีพอ50ตัวพอ หมดหมู่บ้านเฮานี่
โอ้ยย่านบ่ถึงอยู่ดอก แต่ว่า20ตัวก็มันถึงเนี่ย
นี่ <laughs> เอาผูกไว้บัดนี้แม่มันเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นไปเบิ่งลูกบัดนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งลูก ผูกไว้นี่ละเดี๋ยวเอาบักนั้นมาโชว์หน่อย โอ้ถ่ายดีหางดีหางยาวหางเลือกหางดำเด้อพี่น้องเด้อนะครับนมเต่าใหญ่นะครับลูกจักเดือนพอ
2 เดือนครับ
ตอมมาหาแม่ได้บ่พอตอมมาหาแม่
ได้
มันเหลืองดีวะมันหูดีวะ
ก็พอได้อยู่ไป
อยากให้เบิ่งอันอยากให้เบิ่งขาแม่อยากให้พี่น้องเบิ่งขาแม่
ไปลูกไป ปวดมันสิย่างใส่กล่องมันบ่
โอ้ดอกเขาไหม
นั่นเด้
แม่ดอกเขาไหม
เพิ่นเด้อ
โอ้โถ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  ลูกสาวเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาบักหลายยังอีหลายยังมาไก่พอเลย มันเต็มจอ <laughs> มันล้นจอ ป้าดพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับ พูดหน่อยไหม ฝ่ายนะครับบ่มีหม่องทิมเลย ขา
ตัวนี้บ่มีกาเลย
พี่น้องเฮา
ลูกบ่มีกาจักกัน
ป้าดตัว โอ้ยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้พูดนะ พูดนะเบิ่งในเบียงล่ะ อันนี้ลูกสาวเพชรลำโขงเกิดอยู่คอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผสมอยู่คอกเพิ่นนะครับ อันนี้ของแท้นะครับพี่น้องเฮานะครับ เอาแม่ไอ
โอ้แม่ไอ้ยามตื่น
เอ๊ะขาบักยาว
มา มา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  มาเดี๋ยวเพื่อน
<coughs> พี่น้องมาเอาแม่มันเด้อมาเอาแม่มันตัวลูกมันผมสิจองนี่
มาเดียนมา
ใบหูพี่น้องเฮาเบิ่งใบหูค่อยหน่อยทอแม่เด้อพี่น้องเด้อผมเดี๋ยวสิว่าบ่โพดให้เบิ่งเอานะเอา
ใบหูใหญ่เนาะ
ครับใหญ่อีหลีพอนี่เอาเนาะ
<laughs> ใบหูใหญ่
ควายน้อยเขาจะเกิดอยู่เขาจะได้พอ2 เดือน
เบิ่งออกมาใหม่ๆ
ใบหูทอกันกับแม่เอาดู <laughs>
ออกมาใหม่ๆโอ้มันคือใบหูใหญ่
พออันพ่อ80 เซนบ่พอนี่ ตอนออกมาแรกคลอดนะ
ไป
แรกคลอดพ่อ80 เซนบ่
วุฒิวิทย์จุวิจุวังนะ79 79 80นะ
โอ้ก็ถือว่าแม่สำนีเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าได้การอยู่แต่ว่าขาพุ่นนี่ที่มาหลายแห่งเนี่ยเนาะ โอ้ได้การอยู่พี่น้องเฮา
ไว้เดี๋ยวนี้ก็จะฮอนเม็ดแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอีกน้อยเดียวฮอนเม็ด
เนาะตัวนี้สิบ่ล้างไม้กับตะพอดอกห้าจองแต่ว่าถ้าบ่มีผู้มักค้ำนำตัวนี้ผมจองได้
ได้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 
60,000เนาะครูนี่เนาะ
<laughs> ครับ
สุดคุ้มพี่น้องเฮาเดี๋ยวสิบอกตะพอเราทับให้มาเอาตัวนี้ออกมาบัดนี้
สุดคุ้ม
มาเอาแบบสดๆเลยเรียวๆเลยบ่ต้องตัดต้องต่อมันละเฮา เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าหูบ่ หูบ่หูเราก็สิปล่อยเข้าออกมาให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเฮา นี่ตัวนี้คือตัวที่เฮาผสมกับแม่แรกเนาะพอเนาะ
ครับ
ซื้อวางได้พอตัวนี้
เจ้าท่อง
เจ้าท่อง เป็นหยังคือได้ซื้อว่าท่อง
โอ้ยขายท่องย่ายใส่ <laughs> ลักขายท่องย่ายใส่กับเลยเอาให้เพิ่นเป็นบักท่อง
โอ้ <laughs> แม่พี่น้องเฮา ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าไผล่ะพอเนี่ย
ลูกกันเก้าเจริญครับ
ลูกชายก้าวเจริญเนาะ
ครับ
อีพอจุงไปทางนานควายแม่เผื่อแล้วครับมันอยากเป็นเงาๆอยู่
มา
โอ้แดดเพิ่นบ่ออกเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ไม่พี่น้องเฮานะครับฟันน้ำนมนี่พอเนาะ
หยุด ฟันน้ำนม
2 ปีเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ปีเท่าไหร่2 ปี 10 เดือน
มันเกิดเดือนไหนเหรอ
9 เดือน
มันเกิดเดือนไหน
อันกุมภา
เดือนกุมภา
เดือนกุมภา
เดือนกุมภาเนี่ยยังสิครบ3 ปีเนาะ
ครับ
เดือนกุมภาปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังสิครบ3 ปีนะครับตัวนี้พี่น้องเฮาสูง153
ครับ
วัดวังหันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมวัดกับเล่าสะก่อนนะครับก่อนทายพี่น้องเฮา นี่พี่น้องครับ โอ้ยเสียจังไหนเฮ้ยมันคือมืดแต่พอจุงไปพุ่นแต่ว่าโหนะ
คันว่าไปเดินนั่นได้ปะ
ลง เอาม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 า
แต่เก่าก็เดินนั่นแล้วมันแกงดี
มามา มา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  โอ้แม่นี่ดีอะมองนี่ก่อนฮะ
มาให้เพิ่น ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคัก
มา เบิ่งความหูความเชื่องนะครับ
ๆมา
อุ้ยหน้าเขาไหมพี่น้องเฮา ยางขาบักยางไงนะครับตัวนี้ อันนี้คือธรรมชาติอีหลีนะครับโดยที่ว่าบ่อาบน้ำเลย <laughs>
<laughs>
พ่อแหล่เฮ็ดแล้ว
จังไดล่ะ
พ่อแหล่เฮ็ดแล้วคลิป
ตั้งแต่คนยังบ่ทันได้อาบอยู่
เอ้ายืน
หยุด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 
แม่ถ่วมพ้นลิฟต์พี่น้อง
นิดนึงนิดนึง
ขาบักยางไงพี่น้อง
นิดนึงเอายืนงามๆในท้อง
โอ้โถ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 
หยุดเอามามาหน้ามาขาหน้ามา
ลูกชายของ
นิดนึง
ลูกชายของเก่าเจริญนี่พอเนาะ
ครับ
เป็นบ่ได้โยงเทียบบ่เนี่ยโอ้บ่ได้เฮ็ดหยังเทียบบ่เนี่ย
บ่
แม่พี่น้องเฮา
กินยาแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินยา
มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวว่าผมบ่โพดนะครับหางไหมโอ้ขาแข็งเล็บควายอยู่นี่ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่าทุกตัวนะครับเล็บดีเบิดทุกตัวเป็นหยังบ่ติที่หน้ามองนี่ห้อยพอนี่เพิ่นเอิ้นหน้าดินเหนียวสิเพิ่นเอิ้นหน้าหยังพอ
เออหน้าดินเหนียวหน้าดง
หน้าดงเนาะ
หน้าดง
แล้วบัดนี้ไอ้ที่ควายยืนอยู่นี่คือเป็นหินแห่เนาะ
ครับ
หินแดงหินแห่เด้อพี่น้องเด้อแล้วเล็บควายนี่เราสิปล่อยเลี้ยงอยู่ทุกมื้อนะครับเรามันสิเป็นแบบนี้เลย เป็นจิกเป็นคือจังควายป่าเนาะพอเนาะ
ครับ
เล็บนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับพุ่นน่ะจักตั้งเธอเลยเบิดทุกอันเลยพี่น้องเฮา
เอาจะดิ้นได้ไหมลูก
โอ้153พี่น้องเฮาฟันน้ำนมนะครับ52บ่ขาดได้พอเนาะ
ครับครับครับ
152บ่ขาดตัวนี้พอเปิดจักบาท
115,000 บาทครับ
110,000กับ5,000 บาทพี่น้องเฮานะครับ
ต่อรองได้
เป็นหยังจังว่าพ่อซื้อว่าติให้ผมใส่คำว่าพ่อซื้อพี่น้องเฮาพ่อต่อพ่อรองอันนี้เพราะว่าเราบ่ได้เอาหมองเหมือดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เราห้องก็ซื้อถ้าพี่น้องเห็นหลายๆหมองหลายๆบอลนะครับก็ราคาควายน้อยก็สิสูสีนี่พี่น้องเฮาแต่ว่าจักสิใหญ่บ่ใหญ่ <laughs> จักสิใหญ่ทออ้ายนี่บ่พี่น้องเฮาแต่อ้ายนี่นะครับใหญ่ให้พี่น้องเห็นแล้วเนี่ย153พี่น้องเฮา152บ่ขาดนะครับเบิ่งเอาเลย ตัวนี้เป็นลูกไส้เก่าเจริญนะครับเว้าเลี้ยงแข้งขาบ่มีหม่องทิมพี่น้องเฮาหางก็ดีพร้อมนะครับลูกเก่าเจริญตัวนี้
เอานิ่งๆนะลูก
แล้วก็หน้าตาหน้าเขานะครับข้อนี่เพิ่งจะจับข้อได้พอเนาะข้อเฮาเพิ่งขึ้นนี่เนาะ
ฮ้อน เออข้อกำลังขึ้น
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาอันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะครับง่ายด้วยหญ้าด้วยเฟี้ยง
หญ้าใหญ่เลย
ด้วยพันธุกรรมอีหลีพี่น้องเฮาเบิ่งความรอเพิ่นโอ้ทางตัวนี้ทางเขาเปิดดีเนาะ
ครับ
อุ้ยเขาไหมแน่นอนพี่น้องเฮายังบ่ทันเต็มเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเบิ่งเอิงมะพร้าวย้อนๆเลยพี่น้องเฮาอันนี้คือควายนอนขี้ตมแล้วก็เอาเขาไปคอกนะครับแล้วก็เอาออกมาท้ายพี่น้องเฮา <laughs> ธรรมชาติอีหลีพี่น้องครับ
จะเหยียบตีนพ่อตะทองเลยตีนมึงนี่ขาดแท้ๆเด้ตีนกู
ขาด แม่พี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวผมถอยออกไปอีกกันพี่น้องเฮาโอ้เบิ่งเนี่ย
โอ้ยมันกล้วยห่อน
ฮ้อนนะมันดิ้น
ห่อนดินแล้ว
เอาลูกชายเก่าเจริญ
ครับ
สูง153พี่น้องเฮานะครับยังบนครบ3ปีกุมภานี่ครบ3ปี ฟันน้ำนมนะครับถ้าพอเราเปิดไว้110,000 5,000 บาท
ครับ
ห้องก็ซื้อได้พอเนาะ
ห้องซื่อๆต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเฮานะครับ
มาคุยกัน มาเบิ่งตัวจริง
มักยกยกได้พี่น้องเฮานะครับ มักแยกแยกได้นะครับ แยกได้ทุกตัวนะครับ มักตัวใดมาเอาพี่น้องครับเนี่ย มาเบิ่งตัวซะก่อนยังคุยกันเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เอาผมแจ้งไปท้ายไปให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อว่าอยู่หันอยู่นี่มีควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องได้ฮู้จักนะครับ ผู้ใดหาที่หาควายเลี้ยงอยู่นะครับ ถืกแพงอย่าฟ้าวว่าพี่น้องเฮา ให้มาเบิ่งตัวซะก่อนนะครับ ให้มาคุยกัน ให้มาจับเข้าเบิ่งซะก่อนนะครับ คันว่าแพงก็ต่อเอา
ต่อเอา ต่อเอา
คันว่าถืกโพดก็ตื้มให้
<laughs> เอาให้หมด เอาหมด คือเขาเจ้าว่าล่ะ
เด้อ เอาให้หมด เอาหมดแล้วเนาะ <laughs> ว่าเติมน้ำมันเมียให้อยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ <laughs> นี่พี่น้องเฮานะครับ อีพ่อใหญ่แหล่พี่น้องครับ เอา มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใด เอา พอเป็นหยังยังขยายขายกว่าตัวนี้คือได้เสื่องอยู่
โอ้ มันมองมันเว้าเรื่องจริง มันอยากได้เงินนี่ละ
อยากได้เงินเนาะ
มันมีแนวจำเป็นนี่นะ โรคภัยก็เบียดเบียนเนี่ย
นี่นะครับ แล้วเพิ่นก็มีพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ ซ้อนขึ้นมาพี่น้องเฮานะครับ
ตัวใหม่
มาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
กำลัง ซ้อนขึ้นมาอยู่นี่
ผู้ใดอยากได้ลูกพ่อพันธุ์ดังๆ พี่น้องเฮานะครับ ลูกชายฟ้าประทานอยู่นี่ก็มีพี่น้องเฮา พู้นน่ะ ขาทอฝาบาทนี่พี่น้องครับ มาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> เล็บบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮา มาเบิ่งเอา เบิ่งเอา มักตัวใดมาเบิ่งเอานะครับ เราแบ่งให้ได้ทุกตัวพี่น้องเฮานะครับ
เรา โอ้ย ฮ้อนแล้วก็เทิงอ่ะ มันสิแม่นตัวนั้นเป็นสัตว์อีหลีแล้ว อีแหม่มมัน
เอาปล่อยใส่เบิ่งดู พาไปเบิ่งดู พาไปใส่อีดอนมึงน่ะ มันไปบ่
เอาสิมาหาหญ้าซะบ่ ไปหาแหม่มไปลูกไป
เราปล่อยเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ควาย
ไปไปไปพุ่น ไปหาแหม่มพุ่นเร็ว เงยขึ้นไปพุ่น ไปพุ่นอ่ะ ไปหาผู้สาวไปเลย ไป
ไปเลย วางสิกับไปเลย
ไป
โอ้ ไปแล้ว โอ้ แม่เผือกๆ นะชื่อว่าแหม่มติ
ครับ ชื่อว่าแหม่ม
เอา อยากได้พ่อใดเรียกเอาพี่น้องเฮา โอ้ ใหม่ได้พ่อ มันเจ็บขาเด้อ
เออ มา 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 มา
ขึ้น พี่น้องเฮา ขึ้นแท้ๆ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ขึ้นแท้ๆ แต่ว่าตัวเนี้ยสิบ่ทันนิ่ง อาจสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องเฮา
หยุด หยุด หยุด
เผลอๆ ผสมนี่เป็นมื้อฮื้อ
ถอย ถอย ถอยเร็ว
เอาคอก คอกลาคอกเร็วเร็ว
ถอย เขาคอกมัน คอกมึงอะนะ ไป บ้าหมอนี่
เอาพี่น้อง มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คำเว้าคำจาใดนะครับ วาจาใดที่ออกไปบ่สุภาพนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ซะก่อนนะครับ พี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ